เจอแล้วเดี๋ยวเจอแล้ว
คน
เจอแล้ว
อ๋อ
ของสอสอเก็บไปดิ
ดับแล้วใช่ไหม
ฮะ
ดับแล้วนะ
ไม่มีแล้ว ดับแล้วดิ เรียกคนดับแล้ว
ฮะ
อากาศ ไม่มี ไม่มี นำอยู่ชั้นล่างครับไม่ เนี่ยไอ้สวิตช์ไฟไฟมาอยู่ ไฟไฟอยู่ตัดหัวกูแล้ว
ข้างไหนครับ
ร้องไหนครับอาจารย์
สอง
ยี่สิบสี่ทับหนึ่งหมู่สอง ว่าอาจารย์เหรอปะ หน่วยปะ อาจารย์มาสุขี
แล้วเข้าทางในดีกว่าไหมชัดกว่า
ถ่ายรถเราที่ออกมา
แล้ว แล้วแล้วก็จะเอาคนมายืนด้วย
ชาวบ้านชาวบ้านเขาตัดสายแล้วล่ะคืออยากให้ให้ การให้ลูกน้องเอาเอานี่นะเพราะรถดับเพลิงครับ ครับ ได้ได้โอเคครับครับ